One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับแล้วก็พี่ๆทุกท่านนะฮะทราบ
ครับ
ค่ะ
ไหมครับว่าอาชีพหนึ่ง
ฮะ
ที่เด็กไทยเนี่ยใฝ่ฝันอยากจะทำในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คืออาชีพบาริสต้าครับ
อืม
อ๋อ
บาริสต้าคืออะไรครับพี่อุ๋ยครับ
อดีตศูนย์หน้าทีมชาติอาร์เจนตินาไง
โอ้โห
นั่นมันบาติสตูต้าครับ
โอ้
อ้าว
พี่อุ๋ยไม่รู้เลยอ่ะ
อ่าน้องแคนครับบาริสต้าคืออะไรฮะ
ครับบาริสต้านี่เลยอาวุธสงคราม ตุ้ม
นั่นมันบาซูก้า
โอ้ ตายแล้วฟังข้อมูลที่แท้จริงจากพี่แดนนี่ดีกว่าค่ะ ภูมิใจนำเสนอ
ครับ
บาริสต้าเนี่ยครับก็เป็นภาษาอิตาเลียนบาริสต้าก็
ครับ
อ่
อ่า
คือบาร์เทนเดอร์
า
ครับ
ที่เป็นคนชงกาแฟ
อ๋อ
คนที่เป็นอาชีพชง
ฮะ
อ๋อ
กาแฟเนี่ยเขาเรียกกันว่าบาริสต้านี่เอง
อ๋อ แต่ถ้าจะให้ใช้คำว่าบาร์เทนเดอร์เดี๋ยวจะไปคิดว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งแทน
อ๋อ
ใช่ไหม
อืม
ครับ
ใช้ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้นะฮะ
ก็เลยต้องใช้บาริสต้าแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
นี่เห็นเขาบอกว่าคนชอบดื่มกาแฟเนี่ยก็จะรู้จักแวดวงกาแฟว่ากาแฟเดี๋ยวนี้เนี่ยมีแบบยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้หรือการชงแบบนั้นแบบนี้
อืม
อืม
ครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะเดียมีบาริสต้าเก่งๆ
ครับ
สาวๆ หลายๆ คนนะชอบคิดว่าบาริสต้าที่ชงกาแฟได้
อืม
อร่อยได้เก่ง
ครับ
หรือว่าเขาเรียกว่าการทำอาร์ตลาเต้เป็นรูปร่างศิลปะ
อ่า
อ่า
ต่างๆ ต้องคิดว่าเป็นชายหนุ่มเท่านั้น
อืม
ครับ
ครับ
วันนี้ค่ะแขกรับเชิญเป็นผู้หญิง แล้วก็มีดีกรีเป็นแชมป์บาริสต้า National Thailand
โอ้
อื
Barista ปี
ม
สองพันสิบห้า ด้วยนะ
ครับ
ครับ
ไปพบกับเธอกันเลยดีกว่านะคะ คุณสุดารัตน์ช้างเจริญหรือว่าคุณฝ้ายฝ้ายนะคะ มาพร้อมกับนายกสมาคมบาริสต้าแห่งประเทศไทยด้วย คุณมีชัยอมรพัฒนกุลนะคะ แล้วก็มีผู้ช่วยมาอีกสองคนค่ะ คุณวิษณุและคุณพานุทัศน์ค่ะสวัสดี
ครับ
โอ้สวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีคร
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ับ
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
อ่
นี่นะฮะ
นี่มากันทั้งร้านเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
า ครับ
มากันทั้งร้านเลย
อ่านั่นก็ท่านนายกและนั่น
ค่ะ
ครับ
ก็น้องไฟ
เดินเข้ามาเลยครับ
ฝ้ายฝ้าย
ฝ้ายอ่านั่นก็อีกสองท่าน
ครับ
ค่ะนะคะ
นะฮะ
โอ้โห วันนี้แบบมาทั้งสองร้านแบบนี้เลย
ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยต้องถามคุณฝ้ายๆก่อนเลยนะฮะในฐานะที่เป็นแชมป์
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ที่จะมาทำบาริสต้าเนี่ยเราทำอะไรมาก่อนฮะ
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นเลยใช่ไหมคะฝ้ายเริ่ม
ครับ
ครับ
ต้นจากเป็นนักศึกษาค่ะที่ต้องการหางานพาร์ทไทม์ทำใน
เออ
อืม
ช่วงระหว่างเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เออ
ก็หางานงานหนึ่งที่แบบว่าเราสามารถจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเจอร้านกาแฟ
ครับ
The First Espresso นะคะ
ค่ะ
ก็ทำทำมาอยู่สักพักหนึ่งนะคะก็ทำเรื่อยๆจนรู้สึกตัวเองว่ารู้สึกชอบอะ
ครับ อืม
ทำแล้วมีความสุขทุกครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
จนรู้สึกว่าใจมันรักไปแล้วอะค่ะ
อื
เออ
อ๋
ม
มันมันมีความสุขตรงไหนตรงแบบที่ชอบมีความสุขนี่คือแบบไหน
อ อืม
เราชอบทานกาแฟด้วยหรือเปล่าหรือเกี่ยว
เออไม่
อืม
ไหมคะ
หรือคนมาทานของเราแล้วเขามีความสุขเราก็มีความสุขอย่างเงี้ย
ด้วยค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ โดยเริ่มจากที่ฝ้ายเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานกาแฟอยู่แล้วค่ะ
ครับ
พอมาได้จับอย่างเช่นแบบเข้าเครื่องชงอย่างเงี้ยค่ะ มันรู้สึกว่าโดนโดนมนต์ต้องเสน่ห์ไปแล้วอะค่ะท
โอ้
อืม
ำกว่าจะทำออกมาแต่ละแก้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราใส่ใจกับทุกๆแก้วที่เราทำนะคะ
ครับ
แล้วเวลาเราเสิร์ฟไปปุ๊บเนี่ยลูกค้าแบบอุ๊ยอร่อยจังเลยอะไรเงี้ยมัน
ครับ
อืม
ทำให้เราแบบมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะว่าเราได้เสิร์ฟสิ่งดีๆให้กับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
นี่ไม่ธรรมดาแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยนะคะ ได้รางวัล National Thailand Barista Championship ไปครองถามหน่อยว่าทำยังไงถึงได้รางวัลนี้มาคะ
ครับ
ทำยังไงใช่ไหมคะ ตอนที่ฝ้ายเป็นพนักงานพาร์ทไทม์เนี่ยก็ยังไม่ได้ไม่ได้ฝึกฝนบาริสต้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
จนกระทั่งค้นพบตัวเองแล้วว่าตัวเองเนี่ยรักในการทำกาแฟมากๆ
อืม
ครับ
เลยตัดสินใจค่ะเรียนจบแล้วก็ ขออยู่กับอาจารย์ค่ะ อาจารย์จีจี้เบญญาภานวัน
ครับ
ก็คือเจ้าของร้านเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่า
อาจารย์เป็นคนที่มีประสบการณ์ที่สูงค่ะ เป็นแชมป์บาริสต้าสี่สมัย
ครับ
นะคะ ซึ่งเป็นแชมป์ที่สูงที่สุดของประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
อ่า
ฝ้ายก็แบบเห็นอาจารย์แบบเป็นคนเก่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากให้อยากอยากฝ้ายเองเนี่ยอยากจะเป็นคนที่เดินตามรอยท่านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมอยากเป็นลูกศิษย์ไปเลย
อ๋
ใช่ค่ะ
ครับ
อืม
ใช่ จนกระทั่งเรียนจบปุ๊บเนี่ยอาจารย์ก็ส่งแข่ง
อนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ส่งแข่งบาริสต้านะคะ ปีแรกนะคะ
เป็นไงฮะ
ก็ก็แข่งครั้งแรกแล้วก็ได้แชมป์เลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
โอ้
ครับ
้
ครั้งแรกก็แชมป์เลย
อ่า
ใช่ค่ะ ก็อาจารย์
โอ้โห
อาจารย์บอกว่าเป็นคนไทยคนแรกที่แข่งครั้งแรกแล้วได้แชมป์เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
โหเก่งมากเลย
มีธรรมดา อันนี้ต่างชาติมาแข่งด้วยใช่ไหมไม่ได้จำกัดแค่คนไทยแข่ง
อ่า คนไทยแข่งค่ะ แล้วเราจะเฟ้นหาแชมป์ประเทศไทยเนี่ยไปแข่งต่อ
อ่า
อ๋อ
ที่ ดับเบิลยูบี
ครับ
ซี World
อืม
ฮะ
Barista Championship อีกทีหนึ่ง
ครับ ผมผมเรียน
นี่ไง
ค่ะ
อ๋อ
ถามคุณมีชัยหน่อย
อืม
ค่ะ
ผมก็เพิ่งได้ยินชื่ออันนี้ยอมรับเลยนะ นายกสมาคมบาริ
สมาคม บาริ
บาริสต้า
สต้าแห่ง
สต้า
อ่า
ครับ
ประเทศไทยทำไมเราต้องมี
เออ
เป็นสมาคมนี้ขึ้นมาคือมันยังไงฮะเพราะว่าอาชีพนี้คนทำเยอะมาก หรือว่ามันสามารถยกระดับ
คือ
อืม
ฝีมือของคนไทยไปได้อะไรยังไง
คือจริง ๆ แล้วถ้าถ้าย้อนไปสิบปีที่แล้วเนี่ย
ครับ ฮะ
เราถามบาริสต้าเนี่ยก็แม้แต่อเมริกาเองเนี่ยคนก็ยังตอบไม่ได้
ฮะ
ครับ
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 จริงๆ เราคิดง่ายๆว่าบาริสต้าเหมือนกับเชฟของกาแฟ
อ
อืม
อ๋ออ๋อ
ืม
ใช่ไหม
นี่ไงเห็นภาพชัดเลย
เออ
อ่า
คือเชฟเชฟของ
ใช่
เชฟของ
กาแฟ
ใช่ไหม
กาแฟ
ค่ะ
ถ้าถ้าเราบอกว่าการทำอาหารทำไมต้องมีเชฟ
ค่ะ
ฮะ
ครับ
การทำกาแฟก็ต้องมีบาริสต้า
อ๋
อื
นั่นแหละครับ
ม
มันต้องมีอะไรเป็นคนที่แบบสุดยอดของการ
อ
ครับ
ทำอะไรอย่างแบบชนิดนั้นๆเลย
ซึ่งการแข่งขันเนี่ยตัดสินกันที่รสชาติเลยฮะ
ครับ ก็จริง ๆ แล้ว ผมว่าก็เหมือนกับเชฟนะฮะแล้วก็บาริสต้าต้องมีความเข้าใจคัดสรร
ครับ
วัตถุดิบ
อืม
ครับ
หรือเลือกเมล็ดกาแฟที่ที่ดี
ครับ
ค่ะ
แล้วก็นำเสนอ
อืม
นะมีไอเดียมีครีเอทีฟที่ใส่ไปในเครื่องดื่มด้วย
ครับ
อ่ะ
คือคือหลายท่านที่ทานกาแฟอยู่แล้วผม
อืม
ครับ
เชื่อว่าทุกคนก็ทานกาแฟนะฮะจะมากจะน้อยก็แล้วแต่ไปทานออฟฟิศแบบธรรมดาทั่วไป
ค่ะ
แต่ก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะเราจะทานกาแฟสักแก้วหนึ่งอาจ
ค่ะ
อืม
จะเพื่อแก้ง่วงหรือความ
ฮะ
อืม
สดชื่นอะไรก็แล้วแต่ ต้องทานกันขนาดนี้เลยเหรอ
เออนี่มัน
อืม
เต็มมากเลย
หรือมัน มันเพิ่มความสุขอะไรยังไงฮะคุณมีชัยหรือว่ายังไง
ครับ
เออ
เอ่อสำสำหรับคนที่มีประสบการณ์แล้วก็เอ่อเริ่มศึกษากาแฟมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ครับ
เอ่อถ้าถ้าเอาอย่างตัวผมเองเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อย่างกาแฟที่ทำให้เราคลิกกับกาแฟเนี่ย
ฮะ
เป็นกาแฟที่ผมดื่มสักสิบห้าปีที่แล้วเรายังยังจดจำ
รสชาติ
รสชาตินั้นได้
อ๋อ
เออ
อยู่
เหรอ มันเป็นอารมณ์แบบอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ถ้า ถ้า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 
อ๋อ
ผมบอกว่ามันไม่สามารถอธิบายได้จนกว่าคุณจะได้สัมผัสมัน
ครับ ครับ อ่ะถ้างั้นผมขอ
ค่ะ
เราจะชงเลยฮะ
สัมผัสหน่อยได้ไหมฮะ
อ่ะเชิญ
นะครับ
ค่ะ
คุณไฟฝ้ายครับ
ครับ
อ่า
เชิญค่ะ แล้วก็เชิญบาริสต้าอีกด้วยมา
วันนี้จะสาธิตการทำ
ครับ
ลาเต้อาร์ตใช่ไหมฮะ
ลาเต้อาร์ตนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ถ้าถ้าจะสำคัญกว่าฝีมือของบาริสต้าเนี่ย
อ่า
มันต้องเป็นองค์ประกอบอื่นด้วยไหมฮะ
เชิญเชิญค่ะ
คือ
เชิญเลยค่ะ
องค์ประกอบ
ครับ
จริงๆแล้วการชงกาแฟมีองค์ประกอบที่สำคัญนะฮะอย่างแรกคือวัตถุดิบเมล็ดกาแฟ
ครับ
ครับ
อ๋อวัตถุดิบสำคัญ
นะฮะ
ซึ่งวันนี้ใช้เมล็ดกาแฟอะไรอะครับ
ใช่ครับ เอ่อที่ที่
เออ
present นี่เป็นกาแฟไทยฮะเป็นพรีเมียม
อืม
ค่ะ
ครับ
นะจากที่ดอยสะเก็ดเชียงใหม่
อืม
อ๋
โอ้เชียงใหม่
อ๋อ
อต้องเป็นภาคเหนือของบ้านเราเห็นบอกว่ากาแฟแถวนั้นนี่แบบอร่อยเคยไปเก็บเมล็ดกาแฟแถวภาคเหนือไหมคะ
กาแฟไทยเลย
อ่
ร้อน
เห็นเขาบอกว่าหืมกาแฟบ้านเรานี่ก็อร่อยใช่เล่น
า ครับ
ครับ
ใช่แล้วครับ
คุณภาพกาแฟบ้านเราพัฒนาดีขึ้นดีดีวันดีคืน
โอ้โห
ค่ะนี่น่าภาคภูมิใจ่มาก
เสียดายที ทีวีระบบดิจิทัลยังไม่มีกลิ่นนะฮะเพราะ
ค่ะ ค่ะแต่อันนี้เดีย
ครับ
ว่าหอมมากกลิ่น
หอมมาก
สงสัย
กาแฟตอนนี้เข้ามาหอมมาก
ใช่แล้วแต่ว่าพูดถึง
ใช่
อืม
ดูเครื่องกาแฟนี้ผมไปถามอาจารย์อยู่หลังกล้องเครื่องนี้ราคาเป็นแสนเลยใช่ไหม
ค่ะ
โหจริงเหรอ
ฮะ
อ่า ประมาณ
พยักหน้าอย่างเดียว
เยอะเลยนะ
เยอะเลยครับเยอะเลย
เออแล้วเดียสงสัยค่ะว่าเครื่องเนี้ยทางฝั่งซ้ายมือกับขวามือของเดียตรงเนี้ย
เออ ครับ
ครับ
อ่า
ที่ดูหน้าตาสวยๆแล้วออกวินเทจอย่างเงี้ยมันแตกต่างกันไหมคะ
ฮะ
มันมันเป็นการชงกาแฟคนละแบบเหรอคะหรือว่ายังไง
คือ เป็นเป็นการชงกาแฟคนละแบบฮะแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
อารมณ์ความรู้สึกกับรสชาติมันจะคนละอย่าง
อันนี้มันเหมือนที่กรอง
อ่าอย่าง
กันเลย
ถ้าเป็นอย่างนี้จะเป็นยังไงคะ
อย่างของน้องไฟฝ้ายนี่คืออะไรฮะอันนี้คืออารมณ์แบบไหนฮะ
ค่ะ
จริง
คือ อารมณ์ตอนนี้ใช่ไหมคะมันเหมือนกับว่าใครทักก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วค่ะคือเราได้อยู่หน้าเครื่องชง
ครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
แล้วเรา เรา
รู้สึกรู้สึก
ไม่
ฮัลโหล
อย่างอย่างการที่เราที่บาริสต้าอย่างอย่างน้องไฟฝ้ายจะทำกาแฟสักแก้วหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับ
อ่าองค์ประกอบอะไรก็ว่ากันไปคุณภาพของสิ่งของเนี่ยแต่ว่าตรงเนี้ยฝีมือของเราเนี่ยเขาวัดกันตรงไหน
ค่ะ
เออ
อืม
ฝีมือใช่ไหมคะ
ครับ
วัดตรงที่อย่างแรกเลยคือใจรัก
อืม
ค่ะ
ใจรักก่อนคือแบบ
ฮะ
เรารู้สึกว่าถ้าเราทำแล้วออกมาแล้วเนี่ยแล้วเรามีความสุขเราสนุกกับมันทุกครั้งเนี่ย
ครับ อ่า
ทุกๆแก้วที่เราทำออกมามันจะออกมาดีเสมอ
ครับ
อืม
แล้วมันมันต้องอ่ามีสูตรวิธีการยังไงให้เราแตกต่างจากคนอื่นอ่ะ
ค่ะ สูตรวิธีการใช่ไหมคะ
มันเกี่ยวกับอะไรบ้างอ่ะ
อาศัยอยู่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อย่างที่น้องกำลังจะทำเนี่ยน้องจะทำอะไรกำลังจะทำ
อ่าอันนี้ steam นมค่ะเพื่อจะเทอาร์ต
อ๋
อืม
ทำให้นมร้อน
อ๋อนี่นะฮะที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะ
นี่ฮะ
ค่ะ นะ
อ่าแล้วข้างน้อง
นี่
อันนี้
แคน
อ่า
มาดูฝั่งนี้บ้าง
อันนี้ บดเมล็ดกาแฟเรียบร้อยแล้วนะฮะยังไงต่อครับผม
ครับผม
เดี๋ยวนะขอถามนิดนึงว่าการชงกาแฟแบบนี้นี่เขามีชื่อเรียกของเขาไหมคะ
ครับมีครับผม อันนี้เรียกว่าการดริปกาแฟหรือว่าการ pour over
อ่าเป็นการ
ครับมันคือยังไงฮะ
คือยังไงอ่ะ
ก็เป็นการเทน้ำร้อนผ่านตัวผงกาแฟ
ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็จะมีกระดาษกรอง
อ๋อนี่ใช่ไหมฮะ
อ๋ออ่า
แบบนี้เหรอคะ
ครับ
ไหนไหนอ่ะทำต่อครับทำต่อ
อ่าลองดูนะฮะ
ครับ
เหมือนเคยได้ยินเขาพูดว่ากาแฟหยดกาแฟหยดนี่คือแบบนี้หรือเปล่าคะ
กลิ่นหอมมาก
ครับก็ใช่ครับผม
อ๋อใช่ไหมเห็นภาษาแบบบ้านๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ่าจัดเลยครับผม
เขาคุยกันกาแฟหยดอะไรแบบนี้
อ่ะ
ค่ะ
อ่ามาดูวิธี
อ่ะลองทำต่อครับ
ครับ
เนี่ยเครื่องมือเขาสวยมากเลยนะแบบเนี้ย
อ่าในระหว่างที่เขาทำกาแฟหยดตอนนี้
อย่างแรกเลยเราต้อง
ครับ
นมของเราน่าจะพร้อมหรือยังครับ
warm ตัว dripper ก่อน
ค่ะ
อ๋อต้องกรองก่อนรอบ
อ่า
ครับแล้วก็ถือว่าเป็นการล้างกระดาษไปด้วย
หนึ่งนะฮะ
ครับ
ในตัวครับผม
อืม ต้องทำให้กระดาษร้อนๆอย่างนี้ก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็เทน้ำตรงนี้ออกครับผม
อ๋อปน้ำนี่คือน้ำล้างไปแล้ว
โอ้โหละเอียดมาก
ใช่
พิถีพิถันมากเลยนะครับ
ค่ะ
เยอะไหมฮะกาแฟหมดนี่เลยฮะ
คุยได้นะคะทุกคน
ใช่ครับเราจะใช้
ไม่ต้อง
ใจจดใจจ่ออยู่มากเลยกับการ
ใช้ประมาณ ยี่สิบ กรัมครับผม
รอดูการ drip อยู่
หลังจากนั้นก็ใส่ผงกาแฟไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ค่อยๆใส่
ครับผม
โอเค อันนี้เป็นกาแฟ drip นะฮะที่จะมีรสชาติที่
เป็นไง
เหมือนกับบอกว่ามีอาจารย์บอกว่าเป็นสเปกตรัมที่เยอะๆใช่ไหมฮะ เวลาชิมเข้าไปแล้วมันจะได้รสชาติมากที่สุด
ตัวจริงๆเอสเปรสโซ่ก็จะถ้าถ้าเราพูดถึง taste มันอาจจะแคบ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แต่ว่าตัว
เป็นร้อน
อ่าการ pour over drip นี่มันจะทำให้เราสามารถเลือก taste ได้กว้างขึ้น
อืม
อ๋อเอาเลยฮะ
นะครับ
เอาล่ะเอาล่ะ
เอาละ
อ่า
นี่เขาต้องจับเวลาด้วยนะฮะ อยู่ด้านล่าง
นี่เราต้อง concentrate สองฝั่งเพราะฝั่งนู้นเนี่ยนมเขาก็จะไอ้นี่แล้วเหมือนกัน
อ่าดูอ่าน้องไฟฟ้า
อ่ะดูฝั่งนี้บ้างดีกว่า
ย้ายมาดูฝั่งนี้แป๊บนึงย้ายมาดูฝั่งนี้
ปีสองพันสิบห้า
ค่ะ
ที่อยู่ในแก้วนี่คือ
ช็อตเอสเพรสโซ่ค่ะ
ช็อตเอสเปรสโซ่อ่าทีนี้เราจะดูฝีมือแบบทำทั้งแก้วเลยของน้องไฟฟ้าว่าทำยังไง
ค่ะ
ได้ค่ะ
ดูนะฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะลายที่ฝ้ายกำลังจะทำนะคะ เรียกว่าโรเซต้านะคะ
ครับ
นี่
อ่าน้องฝ้ายเอาหัวออกนิดนึงนะให้กล้องข้างบนเห็นด้วย
น้องฝ้าย เอาแก้วโชว์นิดนึง
อ่า
อ่า
โอ้
นี่เห็นไหมคะคุณผู้ชม
อันนี้
เสร็จละ
มางี้เลย
โชว์
ครับ
โชว์
ได้ลาเต้อาร์ต
ข้างบนข้างบนอ่า
อ่ะเดี๋ยวผมรับมาเองครับ
โอ้นี่ก็เป็นใบไม้เลย
เอาเอาอีกสักแก้วหนึ่งสักแก้วหนึ่งแต่ว่าน้องน้องไฟฟ้าอีกสักแก้วหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
แต่ว่ายื่นยื่นยื่นแก้วมาข้างหน้านิด
ครับ
อ่าไม่ใช่แก้วแก้วเนี้ยครับแก้วที่กำลังจะทำ
แก้วใหม่นี่แหละ
แก้วที่กำลังทำ
ครับครับ
วางที่โต๊ะเลย
นี่นะครับ ได้ใบไม้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฮะ
อันนี้
อ่ะน้องเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับอ่าน้องไฟฟ้านี่กล้องอยู่นี่จ้า
ถือว่า
กล้องอยู่ข้างบนนะ
เอาเอาหันหันแก้วไปทางนู้นหัน
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่า
นี่นะนี่โอเค
ให้ดูกันชัดๆไปเลย
ว่าฝีมือแชมป์นี่เขาทำอย่างนี้
นี่
ต้องปึ๊บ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 
มันดูง่ายนะฮะ
เคยลองแล้วค่ะยากมาก
เฮ้ย เป็นรูปได้เลยอ่ะ
เป็นรูปใบไม้ใช่ไหมฮะ
นี่เทปื๊ด
แป๊บเดียวเองนะฮะ นี่คือแชมป์ฝีมือแชมป์เลยนะฮะ
อันนี้เป็นลายหรือว่ารูปแบบที่เราจะต้องใช้ในการไปแข่งขันด้วยใช่ไหมคะ
อ่าอันนี้ส่วนหนึ่งค่ะ
ครับ ก็คือเวลาแข่งเราเราเราต้อง
เออเขาวัดเขาวัดจากอะไรบ้างเวลาแข่งเขาให้คะแนนจากอะไรบ้างฮะ
create ด้วย ไหม
อ่าอันดับแรกเลยนะคะก็คือรสชาติกาแฟที่เรานำมาใช้ค่ะ
เราต้องเอามาเองว่าเราจะรสชาติอะไร
ใช่ค่ะ ก็คือก่อนที่เราจะอ่าเริ่มแข่งเนี่ยเราจะเตรียมตัวโดยการเลือกกาแฟเอง ชิมกาแฟทุกตัวชิมจนกว่าเราจะได้รสชาติที่ต้องการแล้วเอามาแข่งอะค่ะ
อืม ครับ
ผมผมขออนุญาตชิมฝีมือแชมป์ได้ไหมฮะ
ให้คุณภาค
คือรสชาติกาแฟที่เอามาวัดเนี่ย คนที่ชิมไม่ต้องเติมอะไรแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องเติมค่ะ
ไม่ต้องเติมแล้วใช่ไหมฮะ
นี่
คือเราต้องปรุงสำเร็จให้เขาเลย
แล้วจากนั้นมีอะไรอีก ภาพอ่าอะไรนะ
อ่า
ลายลวดลายสีสัน
ลายนี่ส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนมากเขาจะ taste รสชาติเป็นเป็นหลัก
รสชาติ
ครับ
ใช่ค่ะ คือทานแล้วรู้สึกว่ามัน balance กันทุกส่วนขมหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
ครับ
เป็นไงฮะรสชาติ
ผมไม่เคยทานกาแฟที่แบบกลมกล่อมแล้วก็อร่อยมาก่อนเลย
เราชิมกาแฟ
ไม่เคยทานแบบอร่อยอย่างนี้มาก่อน
อร่อยจริงๆขนาดนี้ไม่ไม่ใส่น้ำตาลนะ คือแบบว่ารสชาติแบบ original เลย
ใช่
โอเคมาฝั่งนี้กันบ้างนะคะ เพราะว่าเรายังมีกาแฟอีกแบบหนึ่งนี่อันนั้นคืออุปกรณ์อะไรคะทางขวามือเห็นติดไฟสีแดงๆอยู่ด้วย
ตัวนั้นเรียกว่าไซฟอนครับผม
ไซฟอนไซฟอนคือทำอะไรคะ
อ่าเป็นระบบการชงเหมือนการลักน้ำครับผม
ครับ
อืมแล้วผงขาวๆที่ใส่ไปข้างบนอันนั้นคือ
อ่าตัวนั้นเป็นฟิลเตอร์ครับที่เป็นผ้า
ครับ
ก็คือตัวกรองนั่นเอง
ค่ะ
ครับผม
นี่เหรอคะคือวิธีการชงแบบนี้ใช่ไหม
อืมอันนี้เป็นกาแฟ drip ใช่ไหมฮะ มันก็จะค่อยๆ drip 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 หรือว่าหยดลงไป
ใช่ครับ
นะฮะ
อันนี้มันจะใช้เวลามากกว่าใช่ไหมฮะ
อืม
ค่อนข้างใช้เวลา
อันนี้อรรถรสในการในการทานกาแฟแบบเนี้ยเราต้องทานแบบไหนอะคะแบบเป็นกาแฟเรียกว่า
แล้วแต่เมล็ดกาแฟที่จะเลือกส่วนใหญ่คนเขาก็จะกินกันเป็นอาราบิก้าใช่ไหมครับ แล้วก็โรบัสต้า
ครับ
อ๋อ
อืม
หรือว่าแบบต้องไม่ใส่นมอะไรอย่างงี้ไหมถึงจะได้แบบ
โอ้นี่ไม่ต้องไม่ต้องเลย
รสชาติ ใช่ไหม
เพราะว่าอาจารย์เขาชอบกินแบบเพียวๆอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
คือ
เดี๋ยวผมขอ
อาจารย์ครับถ้าเกิดว่ามี
ค่ะอ่ะขอแก้วหน่อยค่ะ
มีคนดูอยู่ แล้วอยากจะพัฒนาฝีมือหรืออยากเป็นบาริสต้าบ้างแบบน้องๆพวกเนี้ยทำยังไงฮะ
ค่ะ
หรือไปรับการฝึกฝนอะไรได้ที่ไหนเรียนได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
หรือมีการฝึกสอนอะไรไหมฮะ
มีฮะทาง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางสมาคมเองหรือว่าทางผมว่าปัจจุบันก็มีหลายสถาบันที่เริ่ม
ครับ ครับ
เริ่มสอนแต่ว่าถ้าถามว่า
ครับ
เอ่อสถานที่สอนยังยังที่ได้มาตรฐานยังมีอยู่จำกัดครับ
ครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าเร็วๆนี้จะมีงานใหญ่จัดขึ้นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ที่ไหนยังไงฮะเมื่อไหร่ฮะ
อ่าวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้นะคะ
ครับ
จะมีงาน Coffee Tea and Drink นะคะ
อืม
ที่เมืองทองธานีค่ะ
อ๋อคือใครที่สนใจที่อยากจะทำธุรกิจกาแฟ
ครับ
หรือว่าอยากจะเป็นบาริสต้า
ใช่
ก็ไปดูที่งานได้
ค่ะสำหรับทุกท่านนะคะที่สนใจและมีใจรักในการทำกาแฟนะคะ
ครับ
ขอเชิญมางานงานนี้เลยค่ะ เพราะว่า
ครับ
ภายในงานเนี่ยคุณจะได้เอ่อพูดคุยกับแชมป์ระดับโลกเลยนะคะ
อ๋อ
ครับ
ระดับโลกจะมาอยู่ในงานงานนี้เลยค่ะ
ครับ
ให้คุณได้สัมผัสกันตัวต่อตัวเลยทีเดียว
ฝ้ายไปหรือเปล่า
ไปค่ะ ปีนี้ฝ้ายลงแข่งอีกหนึ่งปีนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะลงแข่งเพื่อเฟ้นหาแชมป์ไทยนะคะ
อ่า ครับ
ไปแข่งต่อที่ประเทศไอร์แลนด์ค่ะ
อ่า
ไปให้กำลังใจฝ้าย
โชคดีแล้วก็ได้รับรางวัลนะฮะ
ใช่
เจอพี่ก็ทักพี่ด้วยเผื่อพี่ขอกาแฟฟรี
นิดนึงพี่เดนนี่ชิมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยนี่เป็นกาแฟ drip แต่ว่าอยู่ในแก้วเอสเปรสโซ่นะครับเป็นเครื่องนี้ก็คือเครื่องชง
ค่ะ
ครับ
เอสเปรสโซ่ได้รสชาติอรรถรสกลมกล่อมมากเลยครับ
หอ มมากหอมแบบหอมกาแฟสุดๆไปเลย คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าโอ้โหทุกคนในห้องส่งรับรอง
อ่า
ครับ
อยากทานกาแฟหมดเลย
หอมทั้งสตูเลย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปกันมีไซฟอนอันนี้พอที่จะมีเวลาชงไหมฮะ นิดนึง
ไม่มีแล้ว
ไม่น่าจะมีนะ
ก็เดี๋ยวไปดูกันที่งานเพิ่มเติม
เออดูกันที่งานแล้วกันกำลังเตรียม
วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะฮะขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
One News ตรงไปตรงมา